สวัสดีครับ พบกับผมโป้หรือเซียนโป้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีบอลเด็ด 3 ตัวเน้นๆ มาฝากพี่ๆคนดูด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ เป็นคู่พบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิลวอลล์นะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตี 2:45 นะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของเลสเตอร์กันนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของมิลวอลล์นะครับ เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ 3 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะไปได้ 2 นัด มิลวอลล์ชนะ 1 นัดนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ เป็นคู่พบกันระหว่างคาร์ดิฟนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตี 2:45 เหมือนกันนะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของคาร์ดิฟกันนะครับ ชนะ 1 แพ้ 2 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของเบอร์มิงแฮมนะครับ เสมอ 1 และก็แพ้ 2 นะครับ คู่นี้ 3 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เป็นคาร์ดิฟนะครับเอาชนะไปได้ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ ส่วนคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านคาร์ดิฟนะครับ ยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่ 3 นะครับ เป็นคู่พบกันระหว่างปอร์โต้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชัคตาร์โดเนตนะครับ คู่นี้เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดของปอร์โต้กันนะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติ 3 นัดล่าสุดของชัคตาร์โดเนตนะครับ ชนะเอาไปได้ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ มาดูสถิติ 3 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เป็นปอร์โต้นะครับ ชนะเอาไปได้ 1 นัด เสมอกันไปที่ 2 นัดนะครับ ส่วนตัวผมแล้วมองคู่นี้ว่าเจ้าบ้านนะครับปอร์โต้ยังไงก็ชนะชัวร์แน่นอนครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็จัดขัดก็สวนได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ